สบายดี ทุกผู้ทุกคน มาพบมาพอกัน กับกรมคนบ้านเฮาอีกแล้ว มื้อนี้ก็ช่วงค่ำๆมื้อนี้เนาะช่วงค่ำๆสิพาไปเบิงพาไปเลาะไปเบิง เพิ่น ก่อเจดีย์ทรายกัน ก่อเจดีย์ทรายกันยาม กลางเว้นก็บ่ได้อัปเดตให้เบิ่งเนาะเพราะว่า วัยรุ่นวัยรุ่นเพิ่นเปิดเพลงเมิดมือมื้อนี้ <laughs> เปิดเพลงเมิดมือเลยมื้อนี้ เลยบ่ได้ อัปเดตหยังพอน้อยเลยมื้อนี้ ไปไปเบิ่งกัน พอลุงพี่เพิ่นกำลัง นี่กันบ่ได้ยินเสียงตอกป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 กอยู่ ใส่ไฟบ่ประดับไฟ มีไฟ ประดับให้มันหุงให้เฮือง ให้แจ้งให้มันแจ้ง เพราะว่ายามคืนเพิ่นสิได้มา แห่รอบเจดีย์ทรายเพิ่น แห่รอบเจดีย์ทรายเพิ่นมันแรงมันคือเกิดขึ้นนี่ ประกวดประกวดเบิ่งของผู้ใดสิงามกว่าผู้ใด ผู้ใดสิได้ที่หนึ่งได้ที่สอง ท่านใดสิได้ที่หนึ่งที่สองเนาะ มันสิประกวดกันมื้อแลง มื้ออื่นเช้าก็ฮู้ว่า เจดีย์ตัวใดสิได้ที่หนึ่ง ตัวใดสิได้ที่สอง เสียงเพลงมันก็เปิดมืดมือมื้อนี้ เลยบ่ได้อัปเดตให้เบิ่ง ได้อัปเดตช่วงเพิ่นเฮ็ดช่วงเพิ่น ทำเนาะ ช่วงเพิ่นก่อเพิ่นเฮ็ดเจดีย์ เจดีย์ทรายบ่ได้ อัปเดตให้เบิ่ง เสร็จแล้วตัวนี้ <laughs> งาหมึงม่วงทั้งงาเลยทั้งหน่วยพร้อมเรียบร้อยทั้งหน่วยทั้งดอก โอ้เจดีย์ตัวนี้มีหอดบักม่วง นี่ ก็เจดีย์ทรายกัน แปดกอง พาเลาะพาเบิง พาเลาะพาเบิง หลวงพ่อเพิ่น หลวงพี่เพิ่นกำลัง เอาเสาลงโอ้เอา ไฟลงเอาไฟลง เพื่อความสว่าง เพื่อความแจ้งยามคืน สวยงามตัดสินมาให้แน่เด้อ ตัดสินมาให้แน่ตัวใดงาม ตัวใดสิพอได้ที่หนึ่ง เป็นเจดีย์ก่อเจดีย์ทรายกัน เสียได้ยามเว้นช่วงเพิ่นเฮ็ด ช่วงเพิ่นเฮ็ดเพิ่งทำ ได้อัปเดตให้เบิ่ง สีได้แห้งสีได้แห้ง ว่าเด็กน้อยวัยรุ่นเพิ่นเปิดเพลงครับ เปิดเพลงเลยบ่กล้า บ่กล้าอัปเดตบ่กล้า ทำบ่กล้าถ่ายทำ เปิดเพลงมืดมือ กำลังเพิ่นกำลังหยุด พากันกลับบ้านพากันกลับบ้าน โอ้ตัวนี้มีหอดเงิน เจดีย์ตัวนี้มีหอดเงิน เห็นบอล <laughs> เจดีย์ยอดเงินนั่นเจดีย์ยอดเงิน เจดีย์นี่มี ใหญ่กว่าหมู่ซ้ำตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ ยอดเงิน จ้างได้เลยดำดงกับบ้านวะหม่อม อยู่เชื่อบ่เลยดำดงได้ดำดง ชื่อชื่อบ่ก็ได้จ้างเริ่มดง หลวงพี่เป็นใส่ไฟกันอยู่ ใส่หลอดไฟ ยามคืนมากเพิ่นจะได้มาเวียนอยู่นี่ มาแห่เวียนปักธงปักหยัง ผู้ใดธงหลายผู้นั้นละสิได้ที่หนึ่ง รอถ้าเบิ้ง รอถ้าเบิ้งคันเพิ่นบ่เปิดเพลงอีกเนาะ เบิ้งยามคืน ยามคืนกับภาพสิบ่แจ้งบ่ชัดบ่แจ้ง บ่ชัดบ่แจ้งสิลงให้เบิ้งละมื้อนี้ ว่า หมดมือบ่ได้มีอิหยังลงพอน้อย ขอกำลังแรงใจเชียร์มาแน่เด้อตัวใดสิได้ที่หนึ่ง <laughs> เชียร์มาแน่ เจดีย์องค์ใดสิได้ที่หนึ่ง ซึ่งมีอยู่แปดองค์อยู่นี่เจดีย์ ซึ่งชาวบ้านมันพากันร่วม เฮ็ดเป็นประเพณีทุกปีทุกปี อ่า ยามสงกรานต์เดือนห้า เดือนห้าสงกรานต์เพิ่นก็ร่วมกันมาเฮ็ด ซึ่งเป็นประเพณี เฮ็ดไปนำรดน้ำกันไปนำเมิดมืออยู่นี่ละ <laughs> จนเปียกจนแฉะมึง เฮ็ดกันจนเปียกจนแฉะดินหมด <laughs> อ่าก็ม่วนไปอย่างหนึ่งเนาะ ซึ่งเป็นประเพณีเคยถือเคยปฏิบัติกันทุกปีทุกปี ตั้งแต่บรมโบราณเฒ่าแก่เพิ่นพาเฮ็ดมา ถึงเดือนห้าก็พากันก่อเจดีย์ทรายกัน มื้อสงกรานต์ บางวัดบางบ้านเพิ่นก็เฮ็ดหลัง เฮ็ดหลังสงกรานต์ แล้วแต่ความสะดวก บางบ้านก็เฮ็ดพร้อม บางวัดบางบ้านก็เฮ็ดพร้อม บางบ้านก็ก่อน ก่อนมื้อหนึ่งสองมื้อ ก่อนมื้อวันที่สิบสาม มื้อหนึ่งสองมื้อก็มี แล้วแต่ความสะดวก บางบ้านเพิ่นมีกฐินมีผ้าป่ามาก่อนโอ้มีผ้าป่ามาก่อน เพิ่นก็ก่อก่อนเฮ็ดก่อน แต่สำหรับบ้านใหญ่ๆบางหมู่บ้านเพิ่นก็ พุ่นละสิหมดเดือนห้า ค่อยก่อก็มี ใกล้สิหมดเดือนห้า ค่อยก่อค่อยนี่ก็มีแล้วแต่ แล้วแต่ละหมู่บ้าน ความสะดวกของแต่ละพื้นที่ พื้นที่เพิ่นเคยเฮ็ดจังไรเพิ่นก็เฮ็ดไปจังสั้นตามพื้นที่เพิ่น ประเพณีของอีสานใต้ ก็มีทุก หมู่บ้านละทางอีสาน บ่ว่าจะภาคเหนือภาค กลางภาคหยังก็เพิ่นเฮ็ดหมดละเจดีย์เพิ่นก่อเจดีย์แต่ว่า เพิ่นก่อมื้อใดบ่ตอนนั้นบ่บ่ฮู้บ่แน่นอน ส่วนทางอีสาน แถวเขตอีสานใต้ ก็สิแม่นอยู่ในเดือนห้านี่ละ ก็จะดีไซน์กัน เดือนห้าวันสงกรานต์ส่วนมาก ส่วนมากวันสงกรานต์เพราะว่า ลูกเต้าลูกหลานกลับมาจากกรุงเทพกรุงไทย จากกรุงเทพกรุงไทยได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างกันเนาะ ซอยเฮ็ดซอยสร้างกันส่วนมาก ช่วง ลูกเต้าลูกหลานกลับมาจากเฮ็ดงานนั่นละ อาศัยว่าคนเฒ่าในบ้านก็ สิบ่มีกำลังเฮ็ดดอกบ่มีกำลังเฮ็ด ทั้งแดดร้อนทั้งนี่ อาศัยหนุ่มๆเพิ่น คนหนุ่ม ผู้เพิ่นมีกำลัง ได้เฮ็ดได้ทำได้สร้างกัน อ่ะแค่นี้ก็เนาะเขาจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนสบายดีอยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคนเด้อสบายดีสบายดี ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือน ให้ช่องกรมคนบ้านเฮาแน่เด้อขอบอกขอบคุณหลายๆที่เพิ่นรับเบิ่งรับชมทั้งในประเทศและนอกประเทศ ขอบบุญขอบคุณสบายดีสบายดี